บางคนอาจจะเคยได้ยินเรื่อง Annie and the Whale มาแล้วนะครับปลาวาฬนะครับแอนนี่น้องแอนนี่กับภาพปลาวาฬของเธอนะครับอ่ามันผมว่าเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ คือน้องแอนนี่เนี่ยเป็นเด็กคนหนึ่งที่ได้รับโจทย์จากคุณครูมาให้วาดรูปปลาวาฬสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นปลาวาฬที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนะครับ Blue Whale อ่าคนอื่นในห้องเนี่ยอ่ายี่สิบสามสิบคนเนี่ยเขาก็วาดรูปปลาวาฬของเขาไปนะอืมวาดไปวาดไปครูก็เดินดูอ่าแล้วเด็กก็มาส่งงานส่งงาน เด็กก็มาส่งงานครบทั้งห้องละครูก็ให้ไปบางคนวาดสวยไม่สวยก็ให้ไปตั้งแต่ C B A A บวก A ลบ B บวกอะไรเงี้ยแล้วแต่ความสวยงามหรือความละเอียดของของปลาวาฬสีน้ำเงินของเด็กคนนั้นๆนะครับอันนี้เป็นคนเดียวที่ยังไม่ส่งงาน แล้วก็นั่งฝนอยู่อย่างนั้นนะกระดาษขอกระดาษเพิ่มเรื่อยๆขอกระดาษเพิ่มเรื่อยๆแล้วก็วาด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 ก็ไม่รู้ใครวาดอะไรขอมายี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบแผ่นครูก็เลยเดินไปเด็กทุกคนก็ขำกันแอนนี่เป็นบ้าอะไรวะคือแอนนี่เนี่ยวาดอ่าไม่ได้วาดปลาวาฬแต่ว่าระบายสีน้ำเงิน ระบายสีน้ำเงินเนี่ยบนกระดาษระบายสีน้ำเงินบนกระดาษแล้วก็ขอกระดาษใหม่แล้วก็ระบายสีน้ำเงินครูก็แบบนี่เธอแอนนี่